คือโซนวอร์ดของเราตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าแย่มากๆ เพราะว่ามีผู้ป่วยรอถึงแปดคนเลยครับ งั้นผมขอ pause เวลาก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เราต้องย้ายนี่ครับ ห้องวอร์ดกระดูกเนี่ยเดี๋ยวเราย้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ ย้ายแล้วก็ประมาณนี้น่าจะพอครับ เปิดได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับวอร์ดธรรมดานิดนึงฮะ เพิ่มอีกสองช่องครับ ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะคราวนี้ เพิ่มเตียงได้อีกนิดหน่อยครับเอาจริงนะทุกคนผมว่าแค่นี้เตียงก็เยอะมากแล้วนะฮะ <laughs> เพิ่มอีกสามเตียงครับนิดหน่อย เปิดเลยครับ ห้าพันเจ็ดร้อย น่าจะดีขึ้นหรือเปล่า ไหนลองดูซิ ตอนนี้ในบอร์ดคุยมีคนพยาบาลทั้งหมดสี่คนแล้วนะครับ ก็สร้างเงินให้เราหกแสนเลย <laughs> ไม่ธรรมดานะฮะ ก็คือห้องมูลค่าห้อง สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ก็สร้างให้เราไปแล้ว หกแสนกว่า